สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาชมสวนเกษตรหลังบ้านครับ
มีแต่หญ้า หญ้าหลายหน่อย
สวนเกษตรอีหลีครับมื้อนี้ สวนเกษตรหลังบ้านครับ เอาหลบกล้องครับ อันนี้ลูกสาวนะครับ ลูกสาว อันนี้หลบกล้อง บ่อยากเข้ากล้อง
โอ้ ว่าปิดน้ำ
เบิ่งครับ นี่สวนเกษตรนะครับ แรกๆก็เป็นสวนเกษตรอยู่ครับ ปลูกมะ
เน่า มันเน่า
เขือเทศ ผักชีนะครับ ผักชี ต้นหอม
อุ้ยแม่เน่าเลย
ต้นหมากถั่วนะครับ อันนี้เก็บหลังจากเลิกงานนะครับ เอามาเก็บผลผลิต
มีแต่หญ้า หญ้าหลายๆ พี่น้อง
ปลูกกะหล่ำนะครับ ที่แรกปลูกกะหล่ำ กะหล่ำงามๆครับ ได้กินหัวกินไปแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะครับ แตง เบิดไปแล้วครับ ต้นมันตายบ่ได้ปลูกใหม่ครับ จะมีบักมะเขือ มะพริกนะครับ มะเขือ มะพริก ต้นบักฮุ่งครับ กำลังสิใหญ่ หมากถั่วนะครับ เก็บไปแล้วครับ กำลังสิเบิด อีกจักหน่อยก็สิได้รื้อปลูกใหม่ ผักอีตู่ก็มีครับ ผักอีตู่ ต้นคะน้าก็มีนะครับ ต้นคะน้า เก็บจนเบิดแล้วครับ เก็บกินจนเบิดแล้ว เหลือแต่ต้นบ่งาม ต้นบ่สมบูรณ์ครับ ต้นปลายมัน
ค่ะ พอแล้ว
เป็นสวนเกษตรหลังบ้านนะครับ
มันเน่าไม่เอา อันไหนมัน
มาเฮ็ดหลังจากเลิกงาน อันนี้บ่ค่อยได้ดูแลครับ มีแต่ไปเฮ็ดอ้อยครับ ไปเฮ็ดอ้อย ไปขุดมัน ก็เลยปล่อยไว้ เลยบ่มีเวลาดูแลครับ แล้วนั่นนะครับ อ้อยคั้นน้ำก็ฮกๆครับ มื้อหน้าก็สิได้มาถาง มาลอกใบออก ลอกกาบ อ้อยคั้นน้ำกับสุพรรณบุรี 50 นะครับ นี่ จะได้มาลอกกาบ ต้นแรกนะครับ ต้นแรกที่ปลูกที่แรกกัน เอาไปทำพันธุ์แล้วครับ เอาไปเฮ็ดพันธุ์แล้ว เอาไปปลูกอีกหม่องหนึ่งนะครับ ไปตัดไปปลูกอีกหม่องหนึ่ง ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือหน่อนะครับ จำนวนหน่อที่เกิดนี่ หลายอีหลีครับหลายอีหลี ต้นแรกที่ผมปลูกนะครับต้นแรกที่ผมปลูกนี่ ใส่แค่ยอดซื่อๆนะครับใส่แค่ยอดครับ เป็นเอามาเสียบยอดนะครับ เอามาเสียบยอดสองยอดนะครับสองยอด สองยอดเอามาเสียบ สลับกัน เสียบสลับกันขัดกันคือกากบาทนะครับขัดกันคือกากบาทบักจกสับลง ขุดลงแล้วก็ดินอ่อนๆนะครับเสียบลงเลยเสียบลงแล้วก็ กลบดินเหยียบดินให้สนิทนะครับ หลังจากนั้นก็ พอเกิดขึ้นมาได้แน่จักหน่อยก็เอาดินเป็นดินไร่นานะครับดินไร่นา มาถมเป็นดินไร่นาคนมาใส่ คูถัง มาถมนะครับมาถมน้ำเหงามัน ถมน้ำเหงามัน เหงาของอ้อยนะครับ อันนี้เสียบแค่สองยอดซื่อๆนะครับเนี่ยบ่ได้ตัวพี่น้องนะครับบ่ได้ตัวพี่น้องเสียบสองยอดอีหลีครับ เสียบสองยอดขัดกันคือกากบาลนะครับ มันนี้ พอเขาแตกก่อใหญ่ขึ้นมาแล้วผมก็เลยตัดไปปลูกบัดนี้ที่เกิดมานี่ มีแต่หน่อครับมีแต่หน่อใหม่ขึ้นมาหน่อใหม่ มีแต่หน่อใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยไปนำแหน่ครับใส่ปุ๋ยที่เหลือจากหว่านข้าวนะครับเพื่อบำรุง เขานะครับเพื่อบำรุง ให้เขาใหญ่นะครับ เพื่อบำรุงแล้วก็รดน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ขี้ไก่นะครับ รดน้ำใส่ขี้ไก่ นี่ โอ้ย อันนี้งัวจักงัว หลุดมากินแต่พ่มเถิงครับนี่น้อยๆเอามาเสียบสองยอดนะครับที่นี่มองนี่เอามาเสียบสองยอดแต่ว่า บ่ได้มาดูแลครับ บ่ได้มาดูแลก็ตายไปยอดหนึ่งก็เลยเหลือ อยู่ยอดหนึ่งยอดหนึ่งก็แตกออกสองข้างนะครับได้สองหน่อนะครับ บัดนี้จักงัวเนี่ยครับจักงัวผู้ใด หลุดมากัดใบนะครับมากัดใบเหลือโอ้ยเสียดาย ความใหญ่นะครับ นี่นะครับ แต่ที่แรกนะครับ งัวก็หลุด มากัดได้ครับพี่น้อง งัวก็หลุดมากัด แล้วก็บ่งาม แต่ก็ตัดออกนะครับตัดออกจนเบิดตัดออกแล้วก็ เพื่อให้เขาเลยปงใหม่นะครับแตกหน่อใหม่ นะครับงัวก็เข้ามากัดใบ จนจักสิไล่จั่งใดนะครับ มันก็หลุดมา งัวน้อยมันดื้อ ไปบอกเพิ่นฮอดเฮือนแล้วนะครับ บอกเพิ่นฮอดเฮือนแล้ว เพิ่นก็คือว่าน่ะ งัวน้อยมันดื้อเนาะ บอกแล้วก็ได้ส่ำบอกครับ เพิ่นก็ไปธุระแหน่ ไปนั่นไปนี่แหน่ ก็ปล่อยมันไว้เฮือน ก็หลุดมา มากัด คิดว่าปีหน้าก็สิได้คั้นน้ำนะครับ คิดว่าปีหน้าก็สิได้คั้นน้ำขาย มียอดขาวนำพร้อมครับ น่าจะเป็นหนอนก่อ หนอนมาลง ก็สิได้ทำความสะอาดนะครับ อีกจักมื้อสองมื้อ เป็นคลิปต่อไปนะครับ สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สิได้ทำความสะอาดนะครับ อันนั้นทำความสะอาดแล้วครับ เฮ็ดทำความสะอาดแล้วได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ ได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว หม่องนั้นนะครับ อันนั้นก็เสียบยอดคือกันนะครับ พี่น้องนั่น เสียบยอด เสียบยอด แต่ที่แรกครับ มีแต่คนหัวขวน แต่แฟนผมนี่ก็ ลาวก็หัวขวนนะครับ ว่าผมเอาหยังมาปลูก เอาอ้อยคั้นน้ำมาปลูกติว่าซั่น เป็นบ้าติว่าซั่น เอาอ้อยคั้นน้ำมาปลูกว่าซั่นครับ เดี๋ยวนี้สนับสนุนผมนะครับ เดี๋ยวนี้ ปลูกแม่อ้าย ปลูกแม่อ้ายพะนะ เนี่ยครับ หลังจากที่ลอกออกแล้วก็งามนะครับ งาม งาม เนี่ยครับ มีอยู่รอบบ้านส่ำนี้นะครับ แล้วก็ตัดไปปลูกนะครับ ตัดไปขยายพันธุ์ ได้ประมาณ 2 ไร่นะครับ ได้ประมาณ 2 ไร่ ตัดออกจากนี่นะครับ 2 ไร่ก็คือปลูกระยะห่างนะครับ ระยะห่างร่อง ระยะหลุมจั่งซี้แหละครับ ปลูกระยะหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไป ยายไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง นี่นะครับ เริ่มต้นจากพู้นนะครับ พี่น้อง เริ่มต้นจากพู้นครับ สามกอตรงนั้นแหละครับ พี่น้อง เริ่มต้นจากสามกอตรงนั้นแหละ สามกอตรงนั้นก็ซื้อ ที่แรกก็ซื้อนำเพิ่นมานะครับ ซื้อนำเพิ่นมา 200 นะครับ ซื้อนำเพิ่นมา 200 บาท เป็นเงิน 200 บาท เอามาเพาะนะครับ เอามาเพาะ เพาะ ทั้งตายไปนำแน่ เจ้าของเฮ็ดบ่เป็นนะครับ เฮ็ดบ่เป็น แล้วมันก็เน่า เน่าแล้วก็ตาย นี่เหลืออยู่บ่หลายนะครับ เหลืออยู่บ่หลายก็เลยเอามาลงปลูกนะครับ หลุมละสี่ห้าหน่อแน่ สองสามหน่อแน่นะครับ ก็ได้เอามาปลูกลง บัดนี้ก็ตัดมา ตัดมาขยายนะครับ ตัดไปเอาลำมันไปขยาย แล้วก็เอาหน่อ เอายอดปลายมาเสียบนะครับ เทิงลูกก็ตัดกินนำแน่นะครับ ลูกตัดกิน ตัดกิน เขาตัด เขาอยากกิน เขาก็ไปตัดมากิน ตัดมากินแล้วเหลือปลายมัน เจ้าของก็ พ่อก็เอามาเหน็บไว้นะครับ มาเหน็บไว้ ได้รอบบ้านนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ตัดออกไปขยายนะครับ ตัดออกไปขยาย เช่าที่เพิ่นเพิ่มอีก ปลูกได้ 2 ไร่ ประมาณ 2 ไร่นะครับ ปีหน้าคิดว่าสิได้คั้นน้ำ ปีหน้าคิดว่าสิได้คั้นน้ำ สิได้คั้นน้ำซิมเบิ่ง คั้นน้ำลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ นั่นนะครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ เป็นการแชร์ประสบการณ์แนะนำนะครับ แชร์ประสบการณ์ อ๋อ บ่แม่นแนะนำครับ เรียกว่าแชร์ประสบการณ์ คันพี่น้องมีเทคนิคดีๆ อันใดดีๆ ก็แนะนำได้เด้อครับผม เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้ครับ เพราะผมก็บ่ได้มีความรู้อิหยังหลายนะครับ ก็อาศัยเบิ่งพี่น้องใน YouTube แหละครับ พี่น้องใน YouTube เบิ่งแล้วก็ศึกษาจากเพิ่น แล้วก็เอามาลองเฮ็ดเบิ่ง เจ้าของก็บ่ได้มีความรู้อิหยังหลายนะครับ อาศัยว่าอยากเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดจั่งซี้ จั่งซี้ซื่อๆ ครับ อยากเฮ็ดซื่อๆ อาศัยว่าอยากเฮ็ดซื่อๆ นะครับ นั่นล่ะครับ ที่เห็น ท้ายก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ YouTube มือใหม่ครับผม YouTube มือใหม่บ่ทันได้มีประสบการณ์ เว้าบ่ทันได้เก่งครับ ยังเว้าติดๆ ขัดๆ อยู่นะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ คลิปต่อไปก็สิได้เฮ็ดคลิปดีๆ ก็สิได้เว้า ก็คือสิบ่ได้ติดๆ ขัดๆ มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ